แดกก็ไม่เกรงใจเลยนะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยครับพี่เต็มที่ครับ
เออไม่ต้องเกรงใจเลยนะ
ครับ
นี่เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ผมกะกินที่นี่ให้หมดเลยนะครับ
<laughs> ทำไมมึงไม่สั่งแดกกันเองอะ
เราสองคนไม่ต้องมาครัวยายต้อยแล้วแหละ
โอ้บรรยากาศในสวนเราเราอยู่ที่นี่มาก็ตั้งแต่เดือนกุมภา
ใช่ค่ะ
ฉันยังไม่เคยสั่งอาหารเกาหลีมาให้เธอกินเลยวันนี้ก็เลยจัดให้ซะเลย
ค่ะ
โคเรียดองนี่เป็นเมนูแบบเกาหลีเกาหลี ก็มีสี่อย่างเขาว่ามีนี่ฮะโอตาเตะดองซีอิ๊วเกาหลีโอตาเตะนี่ก็คือหอยเชลล์
ว่ามาจากฮอกไกโด
อ๋อไว้ดูก็ญี่ปุ่นแต่ว่ามาดองน้ำจิ้มเกาหลี
เขาเป็นร้านแรกมั้งที่เขาดอง
แต่เวลาเขาส่งมานี่เขาส่งว่าก็เป็นกระป๋องงี้เราก็งัดป้าบเขาให้
ส่งทั่วประเทศ
โอตาเตะซีอิ๊วเกาหลี โอ้ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
กุ้งดองนี้กุ้งเขาเลี้ยงน้ำก่อย
เลี้ยงน้ำก่อยก็คือน้ำเค็มผสมน้ำจืดเฮ้ยน้ำจิ้มหอมว่ะเฮ้ยอ๋อหก
น้ำดองน้ำดอง
เออน้ำดองหกอีกกู
เธอจะ
ทำหกอีกโอ้เยอะเหมือนกันนะ
อืม เลอะแล้ว
อ้าวอีกอันหนึ่งหมึกดองซีอิ๊วเกาหลี
ซีอิ๊วเกาหลี เรายังไม่เคยกินอ่ะหมึกดอง
อือหือ อือหือนี่เขาก็ส่งมาเป็นกระป๋องนี้เลยส่งทั่วไทยด้วยนะเขาส่งเป็น frozen แล้วก็ทำละลายหน่อยหนึ่งแล้วก็เปิดกระป๋องแดกได้เลย
แต่ละกระป๋องเธอจะเทไม่หกได้ไหมอ่ะ
อ้าวอีกอันหนึ่งแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี
อันนี้เขาบอกว่า นอร์เวย์เลยนะ
เป็นแซลมอนจากนอร์เวย์นะ
สดอือฮะ
เป็นแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีอ่ะหกใส่ขากูอีก โหเยอะนะเนี่ยตรงปกไม่จกตาแล้วจะแดกยังไงคะซีอิ๊วเกาหลีเธอถนัดไม่ใช่เหรอเห็นดูซีรีส์เยอะอ่ะสอนกินหน่อยสิ
เธอจะไม่เทน้ำจิ้มอ่ะ
อ้าวน้ำจิ้มเหรอมาดิเอามา
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อมีซีฟู้ดให้ด้วยโอ้เอา
แล้วก็เป็นปลาร้า
ฮะปลาร้าแบบไทยเหรอ
น้ำจิ้มปลาร้า อันนี้ก็แถมฟรี
ซีฟู้ดปลาร้าเหรอ
ใช่
อ้าวกินยังไงก็กินกับข้าวอย่างนี้เลยปกติ
กินเธอจะกินเล่นก็ได้ กินยังไงก็อ้าวเธอไปเอาข้าวมาจากไหนอ่ะ
นี่กิน อ้าวก็หุงมาดิ นี่ไงกินกับข้าว แบบนี้
กินกับสลัด ไง
เฮ้ยอืม
ไม่ได้เหรอ
อันนี้ดี
ดีเหรอ
นี่ดีแล้ว
เธอชิมชิมอันนั้นอ่ะ
กินกับอะไร โอตาเตะนะ
อือฮึ
โอตาเตะ เรากินแบบไทยๆนะเรากินกับข้าว
มันแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
ชิมก่อนอืม มันก็หมึกอืม
เป็นไงโอตาเตะ
เฮ้ยมันมันคือวันว่างๆนี่นะแบบว่าสั่งทิ้งไว้ก่อนเวลาจะกินเนี่ยก็ไปทำละลายสักหนึ่งคืนหรือว่าจนกว่ามันจะละลายน้ำแข็งอ่ะเขาเขาส่งมาเป็น frozen
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดกระป๋องแดกได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยง่ายมาก
อืม
อืม อืมหมึกเด้งด้วยเว้ย อืม กุ้งกุ้งกุ้ง
เธอไม่ไม่ลองน้ำจิ้มเหรอ
เดี๋ยวเฮ้นี่ไปไหนอ่ะ
อ๋อจะลองเนื้อก่อน
อืมรู้เรื่องอ่ะ
สรุปสั่งมาให้ใครกิน
เออว่ะ ห้ามใจไม่อยู่อ่ะ
ฉันผอมจะแย่อยู่แล้ว แล้วให้นั่งหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็อ้วนเข้าไปใหญ่
อืมจริงๆไปเหอะอย่าพูดมาก อืม
แล้วสรุปใครสั่งเธอสั่ง
ฉันสั่งไง
เธอสั่งเป็นเหรอ
ก็สั่งง่ายๆเดี๋ยวนี้เขาก็ไอจี Facebook โคเรดอง
ว่าสั่งทาง Facebook ไอ จี ไลน์ของเขา
โคเรียดองไทยแลนด์สั่งได้อ้าวมาสิมาที่รักมาเดี๋ยวฉันจะป้อนเธอ
เธอลองกินน้ำจิ้มก่อน
เออเดี๋ยวฉันป้อน
เดี๋ยวเขา
สวัสดีครับพี่เตก
เธอเอง
สวัสดีครับพี่ต้อย
ครับ
มีอะไรกินครับเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดน่ากินทั้งนั้น
เอ๊ะ
โอ้โห
ผมกินด้วยได้ไหมฮะ
น้องเขามาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ชวน คราวที่แล้ว
ตอนแรกว่าจะ แวะมากินข้าวแกงถังเขาที่เราติดใจฮะแต่มากินนี่ก่อนแล้วนะครับ
เออวันนี้ มีอะไรกินบ้าง คือถ้าเป็นข้าวแกงอ่ะผมอาจจะไม่ชำนาญเท่าหม่อมเท่าพี่เสกแต่ว่าถ้าเป็นอาหารเกาหลีผมบอกเลยว่าผมชำนาญกว่ามากเพราะผมสายครัวเรือเลยฮะ
เอ้า
จริงป่ะ
จริงฮะนี่
อ่าครับผม
มันยังไงวะเอาไหนสอนกูหน่อยดิอ่ะ
อืม
สอนจากอะไรดีสอนจากแซลมอนก่อนเลยไหมฮะ
อ่า
ทำไมทำไม อ๋อนั่นสาหร่ายสาหร่าย
โอป้านะฮะนี่ อ่าแซลมอนชิ้นโตๆนะฮะ
อ๋อ ใช่กิน
หืมดูเกาหลีมากครับโป้ง
อื้อหื อ
เดี๋ยวผมขอลองบ้างนะอยากเป็นหนุ่มเกาหลีบ้าง
มึงอวยกันเองด้วยนะโอ้ยเหมือนเกาหลีมั่งเลยโป้งนะอืม
<laughs> เกาหลีเกาหลีเลยนะครับ หืมเกาหลีมาก
เกาหลีไหมครับ
อืม
นี่มึงมาหลอกแดกกูใช่ไหม
ไม่ได้หลอกนะมา
มึงทำแค่นี้เนี่ยนะกูต้องรู้ด้วยเหรอวิธีอย่างเงี้ย
มาสอนพี่เสกไม่ได้มาสอนมา
กินแบบเกาหลีไงครับ
กินให้ดูเลยว่าเกาหลีเขากินกันยัง
อ๋อก็
อ่
ไงถนัด
กินกันอย่างนี้เหรอ
าครับ
ข้าวแกงใช่ฮะ
ได้อรรถรสอะไรอย่างงี้
นี่แต่ถ้าเป็นพี่นะ
อืม
ครับ
นี่ฮะใส่ข้าวด้วย
อ่า
นี่ใส่ข้าวอย่างนี้
อันนั้นเป็นคิมบับ
บับเบิบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ้าวนี่แบบนี้
อ
นี่มันืก็กินได้หลายวิธี
ม
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย
อืม หอยเชลล์
อ้าว หอยเชลล์แล้วก็สาหร่ายแล้วก็ข้าว ก็ห่อเข้าไป ว้าว
อืม
อ
โอ้ย
อืมื
ม
อืมอืม อืมอร่อยอร่อยว่ะ
เหรอ
อืม
เราผมขอลองบ้างครับ
โอ้ บางตาบางตาบางตาม
อ่าเอาข้าวใช่ไหมครับ
ขอลองมั่ง
ขอลองบ้างครับ
ลองลอง
อันนี้มันจะมันจะเย็นหมดเราไปแช่ตู้เย็นก่อนไหม
เอาไปซ่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวหมดแน่เลย กูก็จะเก็บไว้กินสักสามวัน
ไม่หมดไม่หมดนะถ้าติดใจผมเอากลับบ้านได้จริงนะ
ทำไมมึงไม่ซื้อกินเองมั่งอ่ะมาหากูทีไรเนี่ยไม่เคยมีของฝากเลย
นี่ฮะ เอาผมเดี๋ยวผมลองกันนะ
เอาลองก่อนด้วย
อื
อืม
ม
ดีไหม
มาก
สุดยอดเลยนะ
อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวผมลองอีกคำ
โอ้ลองด้วย
ลองไปต้อยต้อยลองอืม
อืม
มีแบบแดกแบบโอป้าโอป้านี่คือใคร
โอปป้าคือพี่ชายครับภาษา
พี่ชาย
พี่ชายทำไม
เกาหลีเขาจะเรียกแบบหนุ่มเกาหลีหล่อๆพระเอกซีรีส์อะไรเงี้ยครับโอปป้า
โอป้า
อ๋อหล่อๆอย่างพี่เนี่ยนะยัดเข้าไปด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเราทำได้เอ้ามา อืม อืมกินคู่สาหร่ายอร่อยมาก
นะ
อืม
อืม
เข้ากัน
มา
โอเคเลย
ผมขออนุญาตลองกุ้งนะครับ
กูยังไม่อนุญาตเลย แล้วเคยกินกันมาก่อนไหมแบบเนี้ย
เคยสั่งมาเจ้านี้ทีเด็ดเลยครับหอยใหญ่แซลมอนใหญ่ติดบ้านตลอดครับอันนี้
อืม ประจำที่บ้านนะ
พี่เพิ่งเคยกินครั้งแรก
อืม
ดีไหมครับ
อืม
เออก็โอเคนะกินกับสาหร่ายก็อร่อยอยู่
ฮะ
คู่กันเนี่ยเนี่ยนี่ใส่ข้าวอย่างเงี้ยมันก็มันก็เพิ่มรสชาติอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ครับ
เออเพราะปกติอยู่นี่นี่ก็กินข้าวแกงกินเนื้อ
อย่าง ครับเปลี่ยน feel
กินสเต็กกินเออบาร์บีคิวก็ส่วนใหญ่เออแต่มานี้ก็อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะ
อ่า อ่าเป็น
ครับผม
ก็
เกาหลีเกาหลีเลยนะครับ
ก็เหมาะสำหรับเป็นเวลาเราไปแคมปิ้งเงี้ยนอกสถาน
ครับ
อ่าครับ
ที่กลางแจ้งแกะกระป๋องเทแดก
ครับผมแล้วเขา
เออก็ง่ายอยู่
อยากแซบแซบได้เหมือนกันเพราะเขามีปลาร้าอย่างปลาร้าไว้ด้วย
อ่า
เอาละไหนอันนี้
เออปลาร้านู้นปลาร้านู้นเออ
นี่ปลาร้า
เอาปลาร้านี้
ปลาร้านู้น
อ่า
น้ำดองสูตรเกาหลีพัฒนามาให้เหมาะกับลิ้นคนไทยรับรองว่าคนไทยต้องชอบแน่นอนอยู่ได้นานเป็นเดือนในช่องฟิตแพ็กเกจสะอาดปลอดภัยได้คุณภาพให้เยอะคุ้มเก็บไว้ทานได้นานนั่นไงกูอ่านตามนั้นน่ะ เอาเอาเธอเอามาแบ่งบ้างสินั่นน่ะ
เดี๋ยว
กินเถอะ
ไปไหนอ่ะ
เอาเฮ้ย
พี่เจกินกินไม่รอผมเลยนะครับสาหร่าย
อ้าวแล้วเธอไปกินของเขาทำไมเล่า
กูกินเอานี่ของฉันไม่ใช่ของมันพี่กินมาสองแผ่น
ก็น้องเขามาแล้วอะให้น้องเขากินไป
เป็นแขกครับเป็นแขก
อ่าใช่ครับ
เออเธอไปแย่งเขาทำไม
ครับผมเป็นแขก
โอ้โหเห็นเด็กกว่าแล้วเป็นงี้เหรอ
แซ่บ
อือหือ
น้ำจิ้มแซ่บ
ไหนยังไม่ได้ลองเลยน้ำจิ้มปลาร้าไหนลองหน่อยสิใส่ข้าวหน่อย
อ่านี่ครับ
น้ำจิ้ม
ไทยเกาหลีอีสาน
เออแม่เว้ยเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้จักนะเพิ่งรู้จักจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยรู้
ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว
อืม
มาก
อืม
อืม
โอ้นึกแซ่บว่ะน้ำจิ้มนะ
งั้น เหรอ
เข้านะครับเข้ากับปลาร้านะผมว่า
อืม ไม่น่าเชื่อ
เออ
ใช่ครับ
เป็นซีฟู้ดใส่ปลาร้าเว้ย อืม ใช่
หืม
อืมใช้ได้อยู่ว่ะ
อืมใช้ได้จริงฮะ
อืม
หืมนัวมากครับพี่ พี่
อืม
อืม
ว่าไงผมว่างั้น
อืมจิ้มปลาร้า
ครับผมอืม
เฮ้ยเอออันนี้เด็ด
นี่ใช้ได้เหรอ อืม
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 จิ้ม
ผมขอ
เอออันนี้เด็ด
ปลาร้าอร่อย
อืม
อืม
อืมอืม
อืมอิ่มจังรังอยู่ครบ
สโลแกนใหม่เลยนะ
อืม
เราย้ายที่ได้ไหมได้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
เออผมผมรู้แล้วครับว่าสวนหม่อมอยู่ที่นี่ครับ
ไม่ได้เจอกันบ่อยฮะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ว่าเดือนหนึ่งมาสักครั้งก็ดี
เอา
ไม่ต้องอาทิตย์ละครั้งหรอก
มันนานไปฮะเอาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอฮะ
อืม มาบ่อยแล้วแม่ว่า
ไม่ว่าครับไม่ว่าแม่ชอบให้มาแม่บอกอยู่บ้านกินเปลืองมากินที่นี่เลย
เก็บผักบุ้งให้แม่งแดกเถอะไม่ได้อีกเดี๋ยวขโมยเต่ากูอีก
เฮ้ยโป้งเอาหอยเพิ่มหน่อยได้ไหม
หอยจะหมดเหรอ
อ่านี่
เปิดเลยเล่นเทเลยมัน
อืม โฮตาเตะดองตะอิวนะครับ
โอ้โห
ไปครับนี่ โอ้ย
อืม
แซลมอนเพิ่มป้อง
แซลมอนเพิ่มด้วย
อ่าครับ
พี่กินไปชิ้นเดียวเองอ่ะ
อืม
ยังเพิ่งกินชิ้นหนึ่งเมื่อกี้
นี่แซลมอน
นี่ครับเด็ด
นี่ฮะเทเพิ่มให้เลยฮะรู้ว่ากินกันไม่ทันก็เลยอืมนี่
อ่าครับ ไม่ต้องเกรงใจครับกินกันได้เต็มที่มีเยอะมากครับ
อืม
เยอะเนาะ
อืม
อืม
อืมจอมจอมอืม
โอ้โหดู
กุ้งกุ้งกุ้งเอากุ้ง
ได้
เอากุ้งกุ้งกุ้งอย่างนั้นนะ
เพิ่มอีกหน่อยอ่า
กุ้งอย่างนั้นนะกินกุ้งกันไหมอยากกินกุ้งกันไหมฮะ
พี่พี่ไม่อยากกินแล้วพี่กินแค่นี้พอแล้วช่วงนี้ไม่ดีหรอก
เออ
เอาอีกสักหน่อยนะครับนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวมัน
โป้งอีกหน่อยกุ้งกุ้งอีกแล้วครับไม่ต้องเกรงใจฮะเอาเลย
กุ้งไหมกุ้งอย่างนั้นนะขอกุ้งขอกุ้งอย่างนั้นนะ
โอ้โห กูกะเก็บไว้
อยากได้อะไรเพิ่มครับพูดเลยครับ
กูจะกินสักสามมื้อ
สามมื้อ
แดกก็ไม่เกรงใจเลยนะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยครับพี่เต็มที่ครับ
เออไม่ต้องเกรงใจเลยนะ
ครับ
เราสองคนไม่ต้องมาครัวยายต้อยแล้วแหละ
พบมาขวบพี่ต้อยดีกว่าฮะ
อ่าใช่ครับยายมันจะดูแก่เกินไป
ครัวพี่ปิดอยู่ตอนเนี้ยถ้าใครอยากลองโคเรลดองแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์เหตุผลและก็แชร์กันเข้ามามีรางวัลให้สิบรางวัลคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะ
มันไม่อิ่มกันเหรอ
โอ้เพลินมากเลยครับตอนนี้ผมได้ยินแว่วๆอยากเล่นกิจกรรมด้วยเลยครับเผื่อได้ไปกินที่บ้านอีก
มึงก็ไปคอมเมนต์เอาดินี่เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ผมกะกินที่นี่ให้หมดเลยนะครับ
แค่แค่นี้กินที่นี่ก็พอแล้วได้กินด้วยกันนะ
โอ้โหที่ไม่เอากลับบ้านมึงจะแดกที่นี่
อืม ครับ
เอาให้หมดเลยเหรอ
ถ้า
อืม
นานๆทีเจอกันจะได้กินเพลินๆ
โอ้โห
เธอสองคนนี่
แม่นี่พี่กินจนเกือบจะหมดแล้วเออ สบายเอาเลยเอาเลยเต็มที่เลยน้องเต็มที่เลย
ทำไมผมว่ามันมันลดลงไหมครับเนี่ย
เออก็เมื่อกี้พี่เทไปหมดแล้วตอนนี้เรากินผักไง
อื ม แสดงว่ากินกันเร็วแบบว่าเจริญอาหาร
ใช่ อืม
เทหอยเพิ่มไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหมดแล้วมั้ง หมดแล้ว
เอ้ยมีอีกโอ้แต่ผมเห็นตั้งอยู่เต็มเลยฮะ
นี่ไง
พี่ว่ามันไม่ค่อยเย็นเอาไปแช่เย็นให้มันเย็นเย็น
เนี่ยหมดแล้ว เออแช่เย็นแช่เย็น
กินเย็นเย็น
อื
ใช่แช่เย็น
เย็นเย็นมันได้แบบแซ่
ม
เออ
บๆช่วงนี้มันไม่ค่อยเย็นละ
อืม
เชื่อพี่เชื่อพี่เป็นเด็กต้องเชื่อพี่
มามา มาไป
ครับ
มันปลาร้าเพิ่ม
ได้ครับขออนุญาตนะครับขอ
สองซองไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่สั่งแดกกันเองอะ
อันนี้ตีฟูต่อป้องตีฟูก็ได้ผมขวาได้มาแล้วฮะ
เอา
กินกับพี่เสกมันสนุกกว่าฮะกินกับพี่เสกพี่ต้อย
อ่า อืม
เออนี่ไงนี่อะไรอะอะไรอะ
อืม
อืมครับผมครับ
อะไรอะเทเทเทหมดที่น้อง
เออกินให้หมดกินหมด
ไม่เอา
เออเทหมดเทหมด
กินหมดเทแล้ว
ได้ครับได้เดี๋ยวหมดจานเดี๋ยว
เทหมดนี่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 ป๋
มันเยอะเออเออ
ผมเทฮะ
องเปล่านี่ป๋องเปล่า
เออ
อร่อยมากเลยครับตรงนี้
ทิ้ง
อ่ากินไปกินไป
เออ
อืม
กินหมด
กินไปเลยกินไปเลยเต็มที่เลย
พี่ไม่หวงหรอกกินไป
อืมหวงหรอกกูไม่หวงพวกมึงหรอก
ของไม่
เอาเลยตามสบายเลยน้องเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อนนะ
เอาเลยกินให้หมดเลยนะ เดี๋ยวพี่มาพี่
ได้ครับพี่
พี่ไปแล้วไปแล้วพี่ไปเก็บของก่อน
มา ไม่รู้ใคร
มาช้าหมดนะ
เอ๊
เออ
พี่
เดี๋ยวไป
ครับผม
อืม
ดูดูพัดลมก่อน
ครับผมสวัสดีครับพี่เดี๋ยวผมตามไปฮะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วตามไป
ไปแล้ว มึงจะตามมาไหนไอ้เหี้ย
เอาโป้งหอยเพิ่มดิ
อืมอืม
ไม่ยกหนีมันไม่ได้แดกหรอกวันนี้ไอ้ชิบหาย
เอาเฮ้ย พี่เต๊ก
พี่เป๊ก
พี่เต๊ก
ไอ้เหี้ยยังจะมองมาอีก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บแป๊บ
กูไปล้างจาน
เออแป๊บแป๊บ
เออ
ไปครับพี่
เอ้ย
หมดแล้วมั้ง
อืม มาคำสุดท้ายพร้อมกันโป้งไปครับ
ยังไม่อิ่มเลย ขอเพิ่มหน่อยครับ
กินจะหมด ทำไมพี่เตกับพี่ต้อยยังไม่มาอ่ะ
ไปไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้ว ล้างจานนานมาก
หรือว่าเขาจิ้งเราไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ครับมาถล่มพี่เตกใหม่นะครับ
ครับผมขอให้ยับฮะ
ครับผม
ครับผม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก